ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานคือกัลยาณมิตรสุนีเขียงฤิเรียนท่านสาธุชนทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสับปรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิดแต่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญยเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือให้อายุให้วันนะ ให้สุขะให้พละและให้ปฏิพานผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายพัะต,ตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับหันธรรมยังพุทศาภาคขวโตปุพพาคณมการังกะโรมะเสนามตัสาภาคาวโต อะราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อาราหะโตสัมมาสัมพุทธาอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตพัตตานิพตานิานสัปปริวารานิสัปปริวารานิพิขุสังคัสะพิขุสังคัสะ โอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเต พิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิพตานิภัตานิสัปาริวารานิสัปาริวารานิปาติคันหาตุปาติคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีคารตังทีคารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายพัตตาหารพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจงรับพัตตาหารพัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทินตลอดกาลและนานเทินสาธุ ตั้งใจกลวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปในกลางดวงบุญที่เป็นดวงสว่างติดหน้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางใจเบาๆเ,เ,เข้าไปในกลางดวงบุญนั้นจนกระทั่งดวงบุญขยายความนักตึกรกึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตามอันได้แก่ผู้มีประคุณของเราทั้งหลายมีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลายรวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเราเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาธิติทั้งหลายอีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพาลาดร่วงเกินกันมาเราขอโหสิกรรมซึ่งกันและกันและแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะยะทาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาขรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติรโสยะโา วิวัจฉันตุสัพพะโรโควินาตสตุมัตติอภวะวันตารโยสุขีธีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัจฉันตุสัพพะโรอโค ินาสตุมาเตยภวรวันตรายโยสุขิทิทายุโกภวสัพพิติโยวิวัจฌันตุสัพพโรโคเวกาสตุมาเตยภวรว สุขิติกายูกวาภาวาภิวาทานสิลิสนิจังวุฒาปัจจย こ、uh, วินาศสุจเตยชัสสาชัยเสติธนังลาภังโสติปักยังสุขังพลังเสริอายุจวันโอจัปโวคังวุตฒิยจยสวาสตาวัสสัจ อายุจัเจวสเทธิพวันตุเตยพวตุสัพพังคังปรกขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุ ขวานตุเตยภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาสุติขวานตุ ใจบูชาพระพร้อมกันนะอะรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธโธภะคะวา,า,ะมมาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ โธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวาคาโตภควตาธรรมโมสวาคาโตภควตาธรรมาาโมธรรมนามาสามิธรรมังนามาสามิ ธรรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกรา ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและยอดนักสร้างบารมีทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวารทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลกจงมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในร่มเง,งาวบวรพระพุทธศาสนาให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการทุกโศกโรคภัย ปัญหาประสักคใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจั์ให้มียุขายยินยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายพร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจะพักตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคน ิญสาธุเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพียงกันนะครับกราบกราบ